ใครยืนได้สุดยอดมากเลย โอเคครับ วันนี้ขอบคุณครูฟาเรนไฮต์มากๆเลยนะครับ ที่ทำให้เราแบบมีบรรยากาศกัน happy กันแบบนี้นะครับ วันนี้ยาวๆไป แต่มีอย่างหนึ่งที่แหมเห็นทุกคนแบบธีมทะเล เราจริงๆเราอยากธีมทะเลบ้างไม่รู้ไงนะตอนแรกอะไรนะ ก็พี่อาร์มยืมชุดหน่อยเอาข้อแมนพี่เถอะเฮ้ย ชุดพี่แบบมันมันราความแมนแบบมันโคตรแมนเลยว่ะพี่ จริง <laughs> ผมมองหน้าพี่อย่างเดียวไม่ได้ผมมองต่ำเลยผมนึกว่าพี่เอาลูกแฝดมา โอเคนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะค่อยๆสนุกไปนะครับ ใครร้องได้ร้องไปนะครับ ใครเต้นได้เต้นไปนะครับ แล้วแต่ความสามารถร้องไม่ได้ปรบมือไปนะฮะพร้อมนะครับ เพลงต่อไปที่เราร้องนะครับ ชื่อเพลงว่าสายตายาว